กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม นายเฮโรโกโก้คุงกับช่วงสาระพูดไปเรื่อย แต่ละทวีปหรือแต่ละประเทศต่างๆ ทั่วโลกนั้นก็มักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาวุธต่างๆ ที่ทรงพลังในแบบฉบับของตนเอง และเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็มักจะถูกเล่าต่อกันมาจนถึงคนรุ่นหลังๆ อย่างพวกเรานั่นเองสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปรับชม 10 อันดับอาวุธสุดยอดทรงพลังในตำนานจากทั่วโลก มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลย มิสเตอร์เฮโรโกโก้มี Facebook แล้ว มีสาระมากมายที่น่าสนใจ นอกจากช่อง YouTube ของเรา ลิงก์ Facebook จะอยู่ใต้ลิงก์ Description และด้านล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ อันดับ 10 กระบองศักดิ์สิทธิ์ ตำนานจากประเทศจีน กระบองศักดิ์สิทธิ์ของซุนหงอคง อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นดังไม้ค้ำยันมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และยังหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนโลก ทว่าซุนหงอคงนั้นกลับขโมยมันมา และกำราบมันนั้นจนกลายเป็นผู้ครองของอาวุธชิ้นนี้ได้ คุณสมบัติของอาวุธชิ้นนี้มันก็คือความสามารถการยืดหดหรือขยายตัวตามใจชอบ และมันยังถูกใช้เป็นอาวุธคุ้มครองการเดินทางไปแสวงบุญของพระถังซัมจั๋งในการเดินทางอัญเชิญพระไตรปิฎกไปยังชมพูทวีปอีกด้วย อันดับ 9 อาวุธคู่กายของพระวิษณุ หรือคนไทยมักจะเรียกว่าพระนารายณ์มี 4 กรและมีอาวุธอยู่ทั้งหมด 4 พระหัตถ์ประกอบด้วยตรีคทาจักรและสัง พระนารายณ์เป็นเทพผู้สร้างโลก และยังเป็นเทพผู้ถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆ และพลังอันศักดิ์สิทธิ์มากมายจากพระอิศวรจึงมีฤทธิ์ไม่แพ้กันเลยทีเดียว อันดับ 8 ซุยฟิกอร์ตำนานจากอาหรับ ดาบจากหิมาอาลี กาลิฟสุนีคาคนที่ 4 ดาบนี้เป็นดาบของชัยยินดีนาอารี ลูกพี่ลูกน้องและลูกเขยของบีมบูฮาบัต คือยอมรับนะครับว่าอ่านยากสุดๆนะครับสำหรับหัวข้อนี้และข้อนี้นะครับโอเค เราไปดูคุณสมบัติของดาบกันเลยก็แล้วกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ปลายดาบนะครับถือว่าเป็นดาบที่มี2แฉก และนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถแยกออกมาเป็น2เล่มได้อีกด้วย นอกจากนั้นนะครับความคมของดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้นี่ถือว่าเลื่องลือไปไกลทุกทิศทุกทางเลยทีเดียว ทันทีที่เหล่าศัตรูได้รับทราบนะครับว่าผู้ต่อสู้ของเขานั้นมีดาบเล่มนี้อยู่ ก็เล่นเอาพวกเขานั้นขวัญหนีดีฝ่อได้เลยทีเดียว อันดับ 7 สายฟ้าแห่งซุดตำนานกรีกโบราณ ในช่วงสงครามกรีกการรบระหว่างอสุรกายไททันกับเทพเจ้า ครั้งหนึ่งไททันนั้นได้เคยทำของขวัญให้กับเทพเจ้าซุดนั่นก็คือสายฟ้านั่นเอง ซุดนั้นสามารถกำจัดศัตรูด้วยการใช้ฟ้าผ่าเพียงครั้งเดียว ดังนั้นนะครับสายฟ้านั้นจึงเป็นพลังของเทพเจ้าแห่งซุดเป็นต้นมา เรียกได้ว่าศัตรูของเขานั้นถ้าใครโดนสายฟ้าเข้าไป ก็เรียกได้ว่าร่างกายแหลกเละกลายเป็นโกโก้คันเลยทีเดียว อันดับ 6 คานทีวะ ตำนานฮินดู อาวุธในตำนานของชาวอินเดีย ตามตำนานนั้นเล่าว่ามันถูกสร้างขึ้นมาโดยพระพรหม และยังกล่าวอีกว่ามันนั้นสามารถยิงได้โดยใช้ลูกดอกที่ไม่มีวันหมดอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ การยิงของมันแต่ละครั้งนั้นทำให้เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่าสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว ทำให้ศัตรูนั้นเกิดความเกรงกลัว แน่นอนแหละครับ ศัตรูที่โดนยิงเข้าไปร่างก็ถึงกับแหลกเละกระจุกกระจุยไม่เป็นท่า อันดับ 5 หอกแห่งนองกินุส ตำนานโบราณของคริสเตียน เป็นหอกที่ใช้แทงพระเยซูคริสต์ โดยปกติแล้วพวกเขานั้นจะใช้หอกแทงนักโทษ เพื่อใช้พิสูจน์ว่านักโทษเหล่านั้นตายหรือเสียชีวิตลงหรือเปล่า แน่นอนครับหอกเหล่านี้เดิมทีนั้นจะใช้แทงบริเวณศีรษะ แต่ในกรณีนี้พวกเขานั้นใช้หอกแทงบริเวณสีข้างของพระศพ และด้วยเหตุนี้นะครับเมื่อพระเยซูทรงพระคืนชีพขึ้นมา ร่างกายของท่านนั้นจึงมีบาดแผลบริเวณสีข้าง และนอกจากนั้นหอกที่ใช้แทงพระเยซูนั้นจึงกลายเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ในที่สุด อันดับ 4 หอกกุงเนียน หอกประจำตัวของเทพเจ้าโอดิน กล่าวกันว่า หอกชิ้นนี้นั้นสามารถขว้างไปแล้วมันนั้นไม่มีวันที่จะพลาดเป้าแม้แต่ครั้งเดียว หรือเรียกได้ว่ามันสามารถระบุเป้าหมายหรือพิกัดของเป้าหมายได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าแม่นยำกว่าจรวดมิสไซล์ สำหรับศัตรูที่โดนเข้าไปนะครับ รับรองได้ว่าร่างกระจุกกระจุยเละกลายเป็นโกโก้คันท่วมทุ่งข้าวสาลีอย่างแน่นอน อันดับ 3 ง้าวมังกรเขียว จากตำนานประเทศจีน เป็นอาวุธโบราณและอาวุธคู่กายของกวนอูนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งสามก๊ก กล่าวว่ามันนั้นมีประวัติยาวนานและทรงพลานุภาพเป็นที่เกรงขามไปทั่วปัตตภี อันดับ 2 ดาบคุซานางิ ตำนานจากประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นหนึ่งใน3เครื่องราชศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่น ดาบในตำนานที่เคยปราบปีศาจและอสุรกายมาอย่างมากมาย ถือว่าเป็นดาบที่มีความวิเศษแบบสุดๆ ที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นของจักรพรรดิญี่ปุ่น อันดับ 1 ดาบ Excalibur ตำนานประเทศอังกฤษ ดาบ Excalibur ถือเป็นดาบที่ทรงพลานุภาพและมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาบของกษัตริย์อาเธอร์ที่มีตำนานเล่าขานกันถึงอำนาจวิเศษมากมาย มีอีกชื่อที่รู้จักกันดีว่าเป็นดาบในศิลา มีเพียงผู้วิเศษในการครองแผ่นดินอังกฤษเท่านั้นที่จะสามารถดึงมันออกมาจากศิลาได้ อานุภาพวิเศษของดาบ Excalibur นั้นสามารถตัดได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งเหล็กกล้า และนอกจากนี้ตัวปอกของดาบเองนั้นก็ใช่ว่าธรรมดาซะที่ไหน ตัวมันนั้นมีพลังวิเศษ สามารถทำให้ผู้ครอบครองนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น และเมื่อฟาดฟันศัตรูบาดแผลของศัตรูนั้นจะไม่มีเลือดไหลออกมาจากแผลเลย ก็แปลกนะครับสำหรับปอกของดาบนั้นใช้ฟาดฟันศัตรูแต่ไม่มีแผลออกมา มันจะมีแผลได้ยังไงนะครับ ในเมื่อปอกของดาบนั้นมันไม่มีคม เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับสุดยอดอาวุธทรงพลังในตำนานจากทั่วโลก สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับชอบอาวุธอันดับไหนมากที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ ส่วนอาวุธที่ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับนี้ ใครรู้จักนะครับก็คอมเมนต์กันมานะฮะผมอยากรู้อยากฟังทุกท่านคอมเมนต์กันมานะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บ WTF in the World และขอบคุณการตัดต่อดีๆจาก Channel Crop SNP อย่าลืมเข้าไปดู Channel นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย see you.